โอ้ยเอา ตก นี่ครับ เป็นผู้โดยสารนะครับขอไปร้อยเอ็ดด้วยเมื่อเช้า ท่านได้เกาะกระจกไปมือเหนียวจังเลยเอ้ามันรุดสมอ เบิ่งเด้อเหยียบเด้อมันสิรุดอยู่บ่ มือเหนียวนะครับดูการเหนียวนะครับ ของตุ๊กเอจิ้งจก เอาละครับ120แล้วครับ120แล้วครับ หลุดไม่หลุด หลุดไม่หลุดหลุดไม่หลุด หลุดไม่หลุด
หลุดไม่หลุดครับ เราไปดู
เอาพอ เอามันออกเอามันออกสงสารมัน เอาตายแล้วเหรอ เอา
ยังไม่ตาย
เอามันออก